ร่วมเสนอโดยผลิตภัณฑ์ตราคาเนชั่นท้าพิสูจน์
ถ้าพร้อมแล้วไปดูโชว์ชุดที่ 2 ของเรากันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องกัสน้องดิน
กัสกับดินกัสอยู่ชั้นอะไรคะ
ป .5 ครับ
ป .5 อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ 10 ปีครับ
ดินนะคะ
อยู่ชั้นป .5 ครับ อายุ 10 ปีครับ
อ๋อ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าเด็กทั้งสองคนนี้เนี่ยมาจาก 072 จินตคณิตสาขารามอินทรา109 โดยครูเจี๊ยบนะครับ
มีความสามารถในเรื่องของการคิดเลข
อ่ะลองก่อนเลยดีกว่า
เราให้ test ก่อนแล้วกันนะ
43,600 ล้านบวก
ล้านด้วยนะ
หลักล้านเลยเหรอ
40,000 ล้านด้วยหลัก40,000
ล้าน
เราจะเริ่มที่คุณขุน
ครับ
ให้ใช้เลขหลักหน่วยบวกกันไปเรื่อยๆ เอาสัก 20 ตัว ถ้าพร้อมนะคะ พี่ขุนเชิญค่ะ
อ่ะ เริ่มแล้วนะครับ 5 7 9 2 1 3 7 8 6 -3 -9 2 -8 5 8 8 7 9 9 -4
คำตอบคือ
72ครับ
72 ถูกไหมคะพี่ขุน
ถูกครับ
เฮ้ยใช้หลักการคิดยังไง
ลูกคิดมันขึ้นอยู่ในสมอง
โอ้โห
บอกเลยว่าหมูนี่พี่ขุนคิดเมื่อกี้นะหมูมาก
ถ้ายากกว่านี้ต้องไงเลข2หลัก
อ่ะ2หลักครับ
ขยับมาเป็นหลัก10เลข2หลักบ้าง
โอ้โห
โอ้โห
การจะเอาชนะเด็กรังแกเด็กเนี่ยเราถนัด
โทรไปเลยพี่ผู้เราอะเก่งเรามีสมอง
อย่าพูดเยอะอย่าโง่
ถ้าพร้อมแล้วมา
11 25 39 48 -57 64 72 85 96 -33 22 52 93 84 -75 46 27 58 69 -44
คำตอบคือ
682
เดี๋ยวเช็คก่อน
น้องทานอะไรเป็นอาหารครับอยากรู้จริงๆ
แล้วเลขฉันบอกเลยถ้าใครเล่นหวยบ่อยจะรู้ว่าฉันกลับเลขไปเลขมาเป็นโต๊ะเต็ง ชุดบน 25 ข้างล่างก็เป็น
ไม่เช็คทีมงานเช็คถูกเปล่า
52 ถูก
ถูก
คิดมาแล้ว
ในห้องมีเพื่อนๆกี่คน
49 คน
49 ทุกคนทำได้อย่างนี้หมดเลยป่ะ
ไม่เราเก่งสุดแล้ว
ทำได้
เราเก่ง
เราเก่งเหรอ
เราเก่งนะนี่ครับตัวจี๊ดมาเลย
พยาธิเหรอครับ
พยาธิ
หัวกะทิ
พร้อมไหมคะพี่หอม
3 หลักนะคะ
3 หลักคือเลข 3 ตัวมีทั้งหมด 20 ตัวด้วยกัน
ครับผม
เริ่ม
หมุน
109 127 230 410 ลบ710 320 ลบ190 560 880 ลบ950 780 135 ลบ420 215 111 999 876 277 499 ลบ969 เป็นเท่าไหร่คะ
3,289 ครับ
เฮ้ย
ใช่ปะ
ใช่ค่ะ รู้ไหมว่าตัวเลขพวกนี้พี่คิดถึง 3 รอบด้วยเครื่องคิดเลขเลยนะ
แล้ว3รอบผลลัพธ์เท่ากันไหมครับ
ไม่เคยเท่ากันเลย
แล้วคูณหารได้ไหม
แล้วคุณต้องการคูณหาร เรามีแผนกเด็กคูณและหารโดยเฉพาะค่ะ
เตรียมมาอีกเหรอ
เตรียมมาอีก เอาให้กรรมการตาแตกกันไป ไปดูแผนกคูณหารกันบ้าง น้องวิน น้องกาย น้องแฮมค่ะ
จะสังเกตว่าคูณหารเนี่ยต้องใส่แว่นนะ
น้องอะไร
ผมชื่อเด็กชายวินวลิตปัญญาธนาทรัพย์ ชื่อเล่นชื่อวินอยู่ชั้นป .6 ครับ
ป.6 ครับ
ผมชื่อเด็กชายภูมิธาดาทุวานนท์ครับ อยู่ชั้นป .4 อายุ 10 ขวบครับ
ผมชื่อเด็กชายศิรวิทย์น้ำจันทร์ ชื่อเล่นชื่อกายครับ อยู่ชั้นป .5 ครับ
เริ่มที่พี่ก้องก่อนเลย
อย่าแอบดูสิ
ชุดไหนดี
เอาชุดที่ 8
ชุดที่ 8
ชุดที่ 8ค่ะ ชุดที่ 8 64คูณ95 เท่ากับ
พูดเลยลูก
6,080 6,080 ครับ
ถูกต้องครับ ไปสมการที่ 2 ครับ
ต่อโอ้โหตัวเลข
เห็นแล้วปวดหัวแล้ว
270465
ถูกต้องครับ
ถูกต้องครับไปสมการที่ 3 ไปเลย
903คูณ105
ใครรู้ตอบได้เลย
นะใครรู้
94815 94815 ครับ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะ 741คูณ584
432944 ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เฮ้ยเราต้อง
พลาดแล้ว
432744
โอเค
ถูกต้องครับผม
เวลาเป็น 3 ตัวคูณ 3 ตัวเนี่ย มันยากขึ้นสำหรับพวกเราใช่ไหมลูก
ครับ
มันยากยังไงลูก มันยากยังไง
ก็ต้องจำตัวเลขเยอะครับ
ภาพที่เราเห็นคูณเป็นภาพลูกคิด
ก็คูณเป็นภาพรูปคิดครับ
ลูกคิด
เป็นภาพลูกคิดคูณเดี๋ยวขอตัวแทนสัก2คนเป็นชุดหารละกัน
นะครับ
พี่ขุนเลือกมาสักชุดสิ
ผมเลือกชุดที่ 5 ครับ
85 หาร 5 ค่ะ
17 ครับ
17 ค่ะถูกต้องสมการที่ 2 480 หาร 15
32
32 ครับ
32 ค่ะ
ค่ะ
11774 หาร 841
ถูกครับ
ยัง เป็นหมื่นนะหมอ
14 ครับ
ถูกครับ
เมื่อกี้แบบคูณหารแล้วว่ามันยังง่ายเกินไปโหสำหรับน้องไม่พอ ตอนนี้เรามาถอด square root ดีกว่านะคะเราจะเริ่มให้น้องถอด square root
เอาละครับต้องเรียนคุณผู้ชมทราบก่อนนะครับว่าการถอด square root เป็นเรื่องที่ยาก และต้องใช้เวลาในการคำนวณไม่น้อย แต่ผู้น้องๆยืนยันว่าทำได้และเร็วด้วยมาพิสูจน์กันครับ
22 ครับ square root 361 ค่ะ 19 ครับ ค่ะ
ถูกต้อง
square root 7/84 หมู่ 2 ตำบล
เฮ้ย
ไม่ใช่
square root ไม่ใช่ชื่อเลขที่บ้าน
square root 784 ค่ะ
28 ครับ
เก่งครับ
ถูกต้องค่ะ
92416
304
ครับผม
304พี่ขุนเลือกเลขของหลักให้เราหน่อย
ครับ square root 141376 ครับ
ถูกต้องครับ
ยัง
376 ครับ
เห็นไหมก็สุดถูกสุดท้ายก็ถูก
square root 6หลัก 9 1 5 8 4 9
แอดแอด
957
ถูกต้องค่ะ
ครับ
เราก็ทดสอบกันมาพอสมควรแล้วล่ะค่ะ ได้เวลาที่พวกคุณจะต้องให้ดาวแล้วว่าชอบโชว์ชุดนี้มากน้อยขนาดไหน
คุณผู้ชมในห้องส่งทั้ง 50 คนถูกใจโชว์นี้หรือเปล่า พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วท้าพิสูจน์ Return เชิญให้ดาวครับ
ไม่ได้สักดาวเลยนะครับ
1 ดาว 2 ดาว 3 ดาว 4 ดาว
และ
5 ดาวมานี่มานี่มานี่ถามพี่ขุนว่าทำไมเลือกให้ดาว
ก็ผมคิดเลขไม่เก่งอะฮะ เห็นน้องเขาคิดเลขก็ตกใจก็เลยให้ฮะ เก่งมากครับ
เห็นความสามารถของน้องพี่ผู้ล่ะ
คราวที่แล้วเราเห็นแล้วว่ามีการบวกลบ อันนั้นก็เก่งแล้วนะเราความรู้สึกเราแต่ครั้งนี้มันมีคูณหารมี square root มาอีก ซึ่งมันยากขึ้นระดับถามที่มาดูเนี่ยคิดทันไหม
ไม่ทัน
ก็ให้แล้วล่ะ
ก็เลยให้นะคะวันนี้ทำไป 5 ดาว 10,000 บาทขอบคุณค่ะ
ครับ
ไปได้ เอาล่ะพี่เหมค่ะ
ครับ
อยากดูโชว์ที่ 3 แล้วอยากดูอะไรที่มันตื่นเต้น
ตอนนี้เรามี
โชว์อะไรที่ทำให้คณะกรรมการสองสาวถึงกับอุทานเป็นเสียงเดียวกันช่วงหน้าครับ
คนเลยเหรอ
พี่ชมพู่ครับมันไม่ตายนะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แคร์กำลังถ่ายภาพประกอบ Summer Trick ตอนล่าสุดอยู่ เพื่อนๆ วันนี้ค่ะแคร์จะมารีวิวซาลาเปาให้ดูนะคะ อร่อยสุดๆเลย ฟินมากแคร์ให้ไปเลยค่ะ 5 กะโหลก